ค่ะ เพื่อที่เขาจะไม่เสียให้เคี่ยวดีๆนะคะนี่แหละค่ะก็มาแชร์ให้พี่น้องชม
ได้ค่ะ
เป็นมะกอกแห้งนั่นเองเป็นมะกอกผงค่ะสวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือมะกอกค่ะ ถามว่ามะกอกอะไรมะกอกเป็นลูกที่ใส่ส้มตำนะคะ อันนี้เราปาดเอา มะกอกแล้วก็ไปตากแดดค่ะในช่วงที่มะกอกเขาเยอะๆบดแล้วนะคะเป็นผงมะกอกแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นผงมะกอกแล้วอยู่ในกระปุกนี้ค่ะ อยู่ในกระปุกนี้เป็นมะกอกค่ะ แต่สำหรับอันนี้จะเป็นเกลือค่ะเกลือป่นอันนี้จะเป็นน้ำตาล เป็นน้ำตาลแล้วก็มะขามเปียกแล้วก็ผงนัวนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวให้เข้ากันแล้วก็ทำจัดเก็บถนอมอาหารไว้กินน้ำเอาไว้ใส่ส้มตำนั่นเองค่ะ เสียงจะดังนิดนึงเพราะว่าคุณตาอยู่ตรงนี้นั่นเองก็ต้มถั่วนั่นเองค่ะ ถั่วกึ่งสำเร็จรูปที่ว่าอยู่ในกระป๋องนะคะก็เอามาต้มอันนี้เป็นอาหารคุณตาค่ะ
Vesvelliä.
คุณตาจัดการลงมือเองค่ะ เอาผงนัวลงค่ะ น้ำตาลใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเราจะเอาเคี่ยวนะคะเนาะถ้าพวกนี้มันจะจัดเก็บถนอมอาหารไว้กินได้นานนะคะเพราะว่า อาหารทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะเนาะพวกน้ำตาลพวกเกลืออันนี้เขาจะไม่เสียง่ายนั่นเองค่ะอันนี้เป็นเกลือค่ะเกลือปรุงรสของเรานั่นเองค่ะผสมลงไปค่ะแล้วมะขามเปียกจะเอาลงอย่างกันนี้เลยนะคะเดี๋ยวค่อยกรองเอาแต่น้ำเขาเนาะค่ะเนาะ หรือว่าไม่กรองก็ได้ก็รอมาชมกันค่ะว่าจะเป็นผลสำเร็จไหม อันนี้เป็นมะขามเปียกค่ะแต่สำหรับมะกอกนะคะถ้ารสชาติของเขาไม่เข้มข้นหรือว่าไม่นัวอย่างไรเดี๋ยวยายสนเอาตักเพิ่มลงไปค่ะเราทดสอบดูก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะเสียของนั่นเองค่ะ
Pannoo päälle sitten, jos herkeää
ใส่น้ำนิดเดียวค่ะใส่น้ำนิดเดียวค่ะ
sitä loppua.
หน้าตาก็จะประมาณนี้แล้วค่ะเกลือที่เห็นตอนแรกยายสนใส่เกลือลงไปแค่ประมาณนั้นที่เห็นต้นคลิปนะคะ แต่ทีนี้มะขามเปียกก็เท่าที่เห็นแต่สำหรับน้ำตาลนะคะน้ำตาลลงไปครึ่งกิโลแล้วค่ะที่ยายสนเทเอาไว้อันนั้นยังน้อยไปค่ะ เอาน้ำตาลลงไปอีกแล้วก็ผงนัวลงไปอีกทำไมถึงใส่น้ำตาลเยอะ เพราะว่าน้ำที่เราเหยาะลงไปเมื่อกี้นะคะเนาะพอเคี่ยวไปเคี่ยวมาน้ำตาลมัน พวกน้ำมันก็จะระเหยออกแล้วทีนี้มันก็จะเหลือแต่น้ำตาล ที่ให้เราเคี่ยวอยู่นี้เนาะค่ะชิมดูแล้วค่ะได้ผลค่ะแต่ทีนี้สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่รับประทานหรือว่ากินปลาร้าได้นะคะก็ทำสูตรของท่านเลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแต่อันนี้เรามาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ชมว่า มะกอกแห้งมันสามารถทำอะไรได้มั่งเราเอามาจัดเก็บถนอมอาหารไว้กินนานแบบนี้นั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องคนไหนที่ว่าอยู่เมืองไทยก็จะเก็บแช่ฟิตเอาไว้อะไรอย่างกันนั้นนะคะสำหรับถ้าเรา ไม่อยากแช่ช่องฟิตหรือว่าอยู่ในต่างแดน ก็ทำแห้งมาค่ะ ช่วงมะกอกนาเยอะๆ เราก็เอามะกอกนั้นค่ะ ไปฝานแล้วก็ตากแดดค่ะ ให้แดดแรงๆนะคะ เพราะว่ามะกอกเขาจะเปียกเขาจะแฉะนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้มันจะได้แห้งเร็วๆ พอแห้งแล้วนี้แหละค่ะ ก็เอามาบด บดแล้วก็มาทำตามใจชอบของพวกเราเลยค่ะ ว่าเราจะเก็บถนอมอาหารไว้กินนานแบบไหน ก็เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะ คนไหนที่ชอบรับประทานปลาร้ายายสนก็ชอบค่ะ แต่ยายสนแพ้ เห็นไหมคะไปเมืองไทยไปบ้านเรากลับมามันอดไม่ได้ ก็กิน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 ซะได้ผลค่ะยายสนเป็นภูมิแพ้เป็นแพ้ก็เลยมาทำแบบนี้ก็ถ้าหากพี่น้องคนไหนไม่แพ้ปลาร้าก็แนะนำให้เอาปลาร้าผสมทำเหมือนน้ำปลาร้าได้ค่ะ อันนี้ยายสนก็มาทดสอบให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมว่า มะกอกแห้งที่บดมาจากเมืองไทย เราสามารถทำอะไรได้บ้าง นี้แหละค่ะยายสนก็จะให้เขาเย็น เย็นเสร็จก็จะจัดเก็บในตู้เย็นเอาไว้ทำส้มตำนั่นเองค่ะ อันนี้ก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม แล้วทีนี้พี่น้องคนไหนที่ว่าปีหน้าฟ้าใหม่ จะลองทำมาดูให้พี่ให้น้องที่อยู่เมืองไทย หั่นตากแดดเอาไว้ให้ในช่วงที่ว่ามะกอกเขาหล่นร่วงลงมาให้เราได้เก็บนั่นเองค่ะ ในฤดูกาลของเขานะคะ เพราะว่า มะกอกเนาะค่ะ มันก็จะมีแค่ฤดูกาลเดียวที่จะหล่นร่วงลงมาให้เราได้เก็บได้กินนั่นเองค่ะ ที่เขาจะติดลูกเนาะค่ะ เราก็ทำเอาไว้ตากแห้งเอาไว้นะคะ พี่ๆน้องๆจ๋าไม่ใช่ว่าเฉพาะคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ คนที่อยู่เมืองไทยก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าเขามีแค่ฤดูเดียวนั่นเองค่ะ ก็ลองทำตามดูค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้ยายสนก็จะเคี่ยวไปสักหน่อยก่อน แล้วก็จะให้เขาเย็นแล้วก็จะจัดเก็บถนอม เอาไว้ในตู้เย็นเอาไว้ทำส้มตำนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เป็นฮิลโลเมาสเตตา นี่ค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้น้ำตาลครึ่งกิโลแล้วค่ะ เพื่อที่เขาจะไม่เสียให้เคี่ยวดีๆนะคะ นี่นะคะ คนไหนที่ทำส้มตำขายก็จะใส่น้ำเยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่สำหรับอันนี้ยายสนจะ ทำข้นๆแบบนี้ก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ ทำหาเอาค่ะทำได้ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็มาแชร์ให้พี่น้องชม เป็นมะกอกแห้งนั่นเอง เป็นมะกอกผงค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สิ่งที่เรานำเสนอมีประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆไหม ก็ไปทำตามกันดูค่ะ ทำหาเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราก็คิดค้นกันได้ค่ะ อันนี้ยายสนเอาใส่เห็นไหมคะตอนแรกที่ใส่ อันนี้ก็ตักไปเพิ่มลงไปอีก2ช้อน อีก2ช้อนโต๊ะนะคะ ให้เขามีรสชาติมะกอกนั่นเองค่ะทำไมถึงใส่น้ำตาลเยอะตช่วงตำส้มตำน่ะ เราจะได้ไม่ต้องตักน้ำตาลใส่เยอะก็ได้ค่ะสำหรับคนไหนที่กินน้ำตาลเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้น้ำตาลมันทำให้จัดเก็บอาหารได้นานค่ะ เพราะว่ามันจะไม่เสียง่ายนั่นเองค่ะ ถ้าเราใส่น้ำนะคะเอาไปคั่วเอาไปต้มอะไรอย่างกันนี่มันก็จะจัดเก็บไม่ได้นานนั่นเองค่ะยายสนถึงใช้วิธีเอาน้ำตาลเป็นตัวล่อเอาไว้ให้เขาที่ว่าจะไม่ให้อาหารได้บูดได้เสียนั่นเองค่ะ มันก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนแยมนะคะ มันก็เลยกลายเป็นแยมหรือแบบภาษาฟินนิชก็เป็น hillo เนาะค่ะเนาะก็กลายเป็นแยมมะกอกไปเลยค่ะ แต่เอาไว้ทำส้มตำนั่นเองค่ะ อันนี้แหละค่ะก็ใช้น้ำตาลเป็นตัวล่อค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อย่างไรก็ให้ติเตียนมาด้วยค่ะเด้อติติงมาได้ค่ะยายสนยินดีน้อมรับ แต่สำหรับพี่น้องคนไหนที่ว่าจะไปดัดแปลงใส่น้ำเยอะกว่านี้ไม่เป็นไรค่ะสำหรับที่ว่ารับประทานหมดเร็วนะคะเนาะแต่อันนี้ทำครั้งเดียวก็คงจะกินได้นานค่ะ จะแช่ตู้เย็นหรือว่าบางส่วนก็จะแบ่งเอาไว้ให้น้องๆนุ่งๆที่ว่ามาหาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้องนุ่งมาหาก็จะตักแบ่งกันไปไว้ทำกินนั่นเองค่ะ เพราะว่ามะกอกมันหายากเด้อค่ะเด้อสำหรับพี่น้องคนไหนที่ว่าเก็บเอาไว้แล้วก็ลองเอามาทำตามดู แต่คนไหนที่ว่ายังมันไม่ได้เก็บปีหน้าก็ลองคิดค้นเอามาดูเอามาทำดูค่ะทำแตกๆต่างๆกันก็ได้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่ายายสนมานำเสนอว่ามะกอกนาของเราทำอย่างไรเราจะเก็บถนอมอาหารไว้กินนานทำอย่างไรเราจะได้มีในช่วงผ่านพ้นฤดูกาลไปแล้ว เราจะมีมะกอกมาใส่ส้มตำนั่นเองค่ะ ก็ลองไปคิดค้นทำดูค่ะทำเป็นแห้งแล้วก็มาบดใส่กระปุกไว้นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you so much. Heippa kaikille.